สบายดีทุกคนมันนี้ว่าไม่สิพ้ากินน้องมาเพื่อประสบการณ์ไหม่สิพาไปเบ่งพ้าไปเอาเปลือกใหม่กินได้มากินสูพี่น้องเบ่งเนาะเสื้อว่าได้ทุกคนอายังบุเคยหูบุเคยเห็นและบุเคยกินบุหูว่ามันกินได้วันนี้กายุให้ยุหน้าคือเกาบานหลกกป้าย เดหลังจากข้ามนามข้ามทัเลีมาฮอดแล้วเนาะเด้นต้นใหม่นางใหม่กินได้ก้าวใหม่กินได้มาเข้าเบื้องคือเดหลังจากข้ามนามข้ามทะเลีมาเขากะมาฮอดจนได้เดี๋ยนี้คือต้นมันเนาะคือกุกมันคือโกอมันเดี๋ยนี้มีแต่ห้อยก้าวเอา,เอาดาวบันทึงสิเด้ตัดทะเบงเด้ มันจะเป็นลักษณะเดิมนี่วิธีเอาเอาต้องเห็ดตอนนี้ถ้ากออนังมันเลยนะเอาง่ายๆกดตอนนี้อ,นอ๋อเดี่เป็นออนนี้นี่มันจะเอาัดฟาดไมยนี่อืม อืมได้พระเอกล้วมันเนี่ยได้พระเอกและวยังนางเอกมันเนี่ยนางเอกเขาก็เตรียมมาแล้วเขาว่าเตรียมมาจะเฮือนลอเวลากระเป๋าเป็นเนี่ยเปียกได้เป็นเนี่ยนี่วันนี้มาฮอเที่ยงหน้าแล้ววันนี้ลงมือเด้ยนี่บานางเอกนะนี่มังยืนหรือว่ามังนาวสี หรือว่าดีมอนหรือว่าอีมอนอันเดินนี่ล่ะย่อีมอนอีเอ้ยเดินเดินภาษาโอเฮ้าโเฮาอื่นเอ้ยมันยืนนี่เอเอนกะพบเลยเอยมือเลยงกินกบ่มีเดมีเดเือนั่นูงไงหน้าีกิตงนัวเหือีเดเอื้อต้องเ็เด๋ัเ้ออ่ะเดี๋ยวซนีล่ะ Chị sắp được xếp xăm năn. Có đẹp không bà mẹ? À. Đuôi. À. Con đường cả. Tâm cường mình con. Tâm Con. Có bà này này. Hầu phút con nào. hầu hút con à. Hầu ướt con à. Ừm. Con ừ. này sơ mới ướt con. Nó con. Ừm. con. con. ทิ้งไห้ทิ้งหน้ามีางเงินใเสื้อนั่นอื่างเยากัอือผมเท่าผมแก้ซะแต่ก,กี้มันมีน้ำตาลเดยกัจังเสื้อนี่อันนี้มันออกสีพัดพาดอธิบายบทพทึกเข้าใส่ตางน้ำตาลนะบ่เฮ้ออันนี้มันซุ้มหิง่งใส่สก,กือลงไปตีซะหน่อยนึงอืมอ้าว อีพเอาอะนี่ยตึงหัวลงไปเชน้อยชน้อยจะยอเพืองงเพืองโคเสือเลยอ่าตั้มมานต้นี่เองไง สมึงกะยาก่อนอะมีจิด้อ่าพอวังนาวพอวังนาวสีวังยืนดิมอนดิแม่นบ่แม่นภาษาโอเฮาโอกันซื้อเอิ้นมยืนส้มส้มแตส้มบาน่าจังเอานางเนนี่มาซื้อหัน่ะ ไปเถอะเสด้ยว่าเมนนังเสืเ่อ,อ,สอื่นจืดกันเด้อุดท่ายก่อนก็รเรื่องพัฟคลิปุดท่ายยังหูก่อนสุดท้ายจะสามหน่วยเด้ออย่างเนี่ได้ตีเด้ยวกับปาดเสด้วยอืมตอนนี้เยอะเลย นู่นเนื้อุบอตัดเกียงข้างนอกอยซาด่านนิดร้อยแล้วอลงต้นเต็มซเลยไปาโอ้สามหน่วยหมบหนึบสามหน่วยออกเลยมันมีแกนใดหมางอันนี้ ภาษาอังกฤษเด้อเดมอนหรือคันว่าบ่แม่นภาษาออเฮา,าละ่ะมันเบื่ออยู่อย่าเบิ่งมือเด้ออยเบิ่งเด็มือเด้อเบิ่งมากอันนี้พี่ดอยู่ให้อย,ยู่หน้าามาเบิ่งด้กินดมือรบาดับหูแม่ญาย่ม,มาซํานี้ล่ะว่าให้อยูหย่หน้ามันตายเอง

ได้คนเคยกินเนะแต่ว่าเขตบ้านนี่ผู้หูก็หูผู้หูผู้หูต้องเล่นก้นพื้นที่แถ่ผู้หูหน,น,น,หน,หน,นะการสวนโอเอ็ม I M การสวนกินมาเทา้าเท้าการสวนกินพูดไปเลยเห็นบ่เขา,ขา,ขา,ขาคือคือคือคนพูดไปนี่สิเลย เนี่มันทีเป็นลักษณะนี้นะนี่เออแต่ว่ามันมุนมุนได้มันเอาคูดซื้นได้นี่เชื้อเพื่อนเด้อะหลายคก็จะถามเพื่อว่าเพื่อมันพลาดไอ้เพื่อมัน zoom เอ้ยอันนี้มันออกลักษณะพลาดนะแต่ว่ามันบุกคมได้มันบุกคมมันบุเอื้อนเรวกระบวานนิดหน่เออพลาดกรบปุเทิงท่านกับพลาดให้ยพลาดมาไลยเฮ้ยเนาะ อธิบายทบทชื <Yeah. S 1> อออ่อกันพูดจะมาเจียบเออมาสั่นซะโอ้ยเตอบเน่เดี๋ยวมันจะเป็นลักษณะแดงแกรดสินะกระเทาบุเษช่วมนี่เขาคูดฝาไปนี่ดำปั๊บปบบบับอยู่เห็นหน้าผู้ต่ำเ,เ,ตเดี๋ยวแต่เ้านี่เท่าไง เกืองอมกือกปิซ้ำนี่ทำตาลก็มมอย่หยอยไห้ยังไงปเดีมาเียนเรือเสื้อนั่นนะเพื่นับเราแก้สว o M I ้วันกินมาโอเอ็มไอเออม่วนกินมาจีมเบื้องบนน,นี่นั่เดียอือหือแซบบอกอะไรคำเดียวป่ปแซบมันออก่ันบานแบบก็โมเมนบานนะ บกับอฮึ่งแบบวางไงมันหอมหอมไม,ม่หอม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 เปลือกจบหนีพอในเรื่องโอเคแซบบ้าอะไรคำเดียวเลยมองอะไคำเดียวแบแบแซบมดี๋ยวแดงแดงอืม มาคือเนี setting, ่ยย่าเบิ้งดื้นได้เบิ้งแต่ส้มนี่ไนายหายอยู่หน้าป็น้อนี้แหละธรรมศาสตร์ไอพญานตายธรรมศาสตร์ะเน่ะอืมบอกได้คำเดียวเลยฟิน มันจะรอบความซุ่มมังนาวลงรอบความซุ่มมังนาวลงผู้เท้าสเต็กเกล่่่เ่่่่่่่่่่่่่่่่เ่่่่่น่่่่่่่่้่่่่่่่่่่่า่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่น่่ส่ม่่่่่่่่่่่่่น่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่ด่่ม่่่่่่่่่่่่่้า่่่่่่่่ เอาข้นมาตำกราเบิง้งติดตามด้วเน้อถาาติดตามเลย,เย,ก,เลยกันเพ่ลจะเห็นนะจะไปแป้งของแป้งกกว่าสันซะแป้งสำหรับบางคนแต่าบางคนเคยกินอะมันก็แบบแป้งน่ะล่ะคือเฮานี่กะพ่อแม่สอ้วนกินมาแต่เรื่องอ้วนกินมาเป็นหน่อยแซ่บใบ,ยยง,บง่ายๆอัศวินพิษเดือดเนื้อพี่น้องได้ด้วยมึงน,นี่เนาะ bán đâm mì, à mà kín đúng Ừ, tắm cho này Bán cắn ồ cắn ơn măng dứt Cho bắt chân này sẽ ơn ơn măng nào xí sí. đường xôm thì vừa thảm tính tay xuống nhám lúc mà nhiều lúc mà bầu chín cái mi nhàng mình nhì nhà mình nhì nhàng đấy còn bên bà xôm bà ơi nè còn bà xôm nè xôm này nè xôm xôm xe Ui, này bà là xe <c oughs> อออสดงเลยสิเอื้นกดสะพางแต่บ้านเฮาเอื้นกดสะพางแต่เตอื่อนเืนหนึ่งบาขึ้นไปทางเหนือคือว่าบ่มีอ่ะทางเตอร์เรมีเด้อทางเหนือคือบุมี่น,มนะเคยไปอืมคืราว่าเคยเห็นเขาเอืน้นแถวนี้เขาเอื้อนังสะพานนางกดสะพาง,าง,าพางอืม บ้านเฮาเคื่องนีเสื้อนกุกหรอแลและเจอนเสื้อนตุ้นเลยหรอหละน้อก็ลืมภาษาทองทิ่นหมดยังจะเฮานี่ละยุติแต่หายยุติแต่หน้ายังป้าภาษาทองถิ่นอยู่ป้าเบี้ยงก็ได้เก็บขค้ปา้าแหล้วกินข้าวได้สามมือเบ้ากับเบ้าได้เบ้าสามมือก็ก,มมอกินข้าว เจ็บคอตายเบื่อจำเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามไม่เลิกบาย